ใส่ครับ ใส่ปรุงเล่น
แม่ ใส่เลยเหรอ
อืมใส่ซีอิ๊วขาว
แม่ใส่อย่างนี้เลยเหรอ
เอ้ย ซอสฝาเขียว มาเร็ว
แม่ใส่เลยเหรอ
ซอสฝาเขียวมาเร็วๆครับ
แม่เราใส่เลยเหรอ
เอาเลยค่ะ
โรยพริก
ซอสฝาเขียวครับอย่าลีลา เร็วๆ พอ น้ำตาลครับน้ำตาล ใส่อีกครับ พอครับพอ ต่อไปครับ ซอสหอยนางรมลูก ใส่อีกครับใส่อีกครับ ไม่ต้องเยอะค่อยๆเออพอ ปิดฝา
แม่ถ่ายยังถ่ายทำยัง
มามามา มา มาคลุกเคล้าเร็วมาทำต่อครับ
ไปไหนอะ ไปโรยพิซซ่าเหรอ
มาครับ มาลูก
โรยนี่ก่อน
นะ
แม่มันมันได้เหรอไม่ไม่เอานี่ออก
เอาออกนะไม่เอาออกไม่ได้นะ
เอาออกสิเดี๋ยวเราค่อยเอาออก
อ๋อ
ก็วางไง
อ๋อ
จะได้ไม่ต้องล้างจาน
อืม
ติดหม้อเลยเนี่ย เอ้ยติดกระทะเลยเนี่ย
ถ่ายยัง ถ่ายคลิปภาพหน่อยให้ให้มีรายอ่า
เสียงอยู่นะ
รายงาน ยูทูบ
อัดเสียงอยู่ ดูกล้องหน่อยดูก่อน ไป เตาแก๊ส ครับ โอเค เรียบร้อย ขอช้อนหน่อยครับ